สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องlongdooของเรานะครับ ก็มา แนะนำนะครับหลอดไฟ LED USB นะครับ เป็นไฟสำหรับอ่านหนังสือแล้วก็ให้แสงสว่างทั่วไปนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นหลอดไฟ ที่ใช้เสียบกับช่อง USB ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟบ้าน หรือ power bank โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มีช่อง USB จะเสียบ ได้หมดนะครับสำหรับพกพาไปในสถานที่ต่างๆ ก็สะดวกดีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแกะ ซองรีวิวกันคร่าวๆนะครับ ผมได้ซื้อมาจากทาง Shopee นะครับในราคา 9 บาทครับ ก็มาดูรีวิวกันคร่าวๆเลยครับ เป็นสินค้าที่ส่งจากต่างประเทศนะครับ ก็ใส่ซองมาเล็กๆนะครับ ก็ห่อหุ้มดีนะครับ ก็มาลองแกะดูข้างในนะครับ เมื่อแกะออกแล้วนะครับ ก็จะเป็น USB นะครับ ก็จะมองเห็นเป็นหลอด LED เล็กๆนะครับ มีอยู่ 3 หลอดนะครับ ซึ่งดูวัสดุนะครับ ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ก็ สมกับราคา 9 บาทนะครับ แต่เมื่อจับดูแล้วนะเหมือนแข็งแรงมากนะครับ ผมว่า ก็จะมีหัว USB นะครับ ซึ่งไม่สามารถเก็บข้อมูลอะไรได้นะครับ เป็นแค่ ใช้ ให้แสงสว่างเท่านั้นนะครับ ผมก็จะลองเสียบกับ power bank ดูนะครับ ว่าแสงสว่างจะดีขนาดไหนนะครับ เมื่อเสียบแล้วก็ สว่างดีนะครับ ผมก็ปิดไฟห้องนะครับ ให้มืดสนิทนะครับ ก็สว่างได้ใจทีเดียวนะครับ ในราคา 9 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ เป็นแสงสีขาวนะครับที่ผมเลือกมานะครับ ในร้านเขาก็จะมีอีก แบบหนึ่งเป็นแสงออกเหลืองอุ่นๆนะครับ ก็ดูนะครับ สว่างดีทีเดียวนะครับ ใช้อ่านหนังสือ ใช้ ทำกิจกรรมต่างๆได้ดีนะครับ เวลาไปเที่ยวนะครับ เอาไปใช้ในป่า ในเต็นท์ก็คงเหมาะสมดีนะครับ แสงสว่างขนาดนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็มีอยู่นิดนึงนะครับ เปิดไปสักพักนะครับ ลองจับดู บริเวณ USB ที่เสียบนะครับ รู้สึกจะร้อนร้อนไวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าราคาแค่9บาทเอง ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ สำหรับความคุ้มค่านะครับ ผมให้เต็ม 10 เลยนะครับสำหรับ หลอดไฟ LED USB นี้นะครับ ใช้คุ้มค่านะครับ แสงสว่างดีให้เต็ม 10 นะครับ ใช้อ่านหนังสือก็สบายๆนะครับ ยังไงก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันนะครับ ยิ่งบางทีช่วง flash sale นะครับ ผมเคยเข้าไปดูขายบาทหนึ่งก็มีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับคลิป รีวิวหลอดไฟ LED USB วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากจะใช้นะครับก็ search ข้อมูลนะค้นหาได้เลยนะครับ หลอดไฟ USB นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เลือกซื้อเอานะครับใน Shopee นะครับ สำหรับคลิปของเราวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ